สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันภกามาสหดิตกุลค่ะ คุณผู้ชมคะจากจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในอนาคต วันนี้นะโครงสร้างต่างๆ เหล่านี้เป็นไปในทิศทางไหนแล้ว วันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมาย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้การกระจายอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจารย์คิดว่าเดินมาถูกทางแล้วหรือยังคะ
แท้จริงผมคิดว่าถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีทิศทางจริงๆเนี่ยคือหลังจากรัฐธรรมนูญปี 2540 คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ช้ามากนะครับ
ค่ะ อืม
เช่นเรามีเทศบาลตั้งแต่2476 หลังการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเต็มรูปแบบจริงๆคือ 2537 คือมีอบต.มีเทศบาลมีอบจ.นะครับ เต็มรูปแบบทุกพื้นที่เนี่ยเต็มๆจริงๆ 2537 นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทิศทางการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านั้น เช่นผู้บริหารมาจากการแต่งตั้ง
อืม
นะครับ มีข้าราชการมานั่งเป็นประธานเป็นนายกแทนนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่สมบูรณ์แบบ จุดเปลี่ยนจริงๆคือรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งได้กำหนดทิศทางชัดเจนว่าท้องถิ่นเนี่ยควรจะปกครองดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
เช่นกำหนดรูปแบบว่าต้องเลือกตั้งผู้บริหาร เลือกตั้งสมาชิกสภาทั้งหมด โดยตรงหรืออ้อมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องว่าจะต้องมีงบประมาณที่เพียงพอนะครับมีการพูดถึงเรื่องอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจนขึ้น
อืม
แล้วที่สำคัญหลังจาก 2540 เนี่ย มีปี 2542 เนี่ย มีการกำหนดแผนกระจายอำนาจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในแผนมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับ ในนั้นหนึ่งก็คือว่า จะโอนภารกิจที่ส่วนกลางเคยทำอยู่นะครับ ไปให้ท้องถิ่น 300 กว่าภารกิจนะครับ
อืม
คือค่อยๆถ่ายโอนเช่นเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องป่าไม้เรื่องดินเรื่องขยะเรื่องทุกเรื่องที่เดิมเนี่ยเป็นงานของส่วนกลางทั้งหมดครับ
ค่ะ
เป็นงานของกรมครับ เราจะเห็นได้ว่ากรมเนี่ยเป็นคนทำงานในพื้นที่นะครับมัน แผนกระจายอำนาจคือทำยังไงจะค่อยๆถ่ายโอนให้ท้องถิ่นทั้งหมดนี้นะครับ
อืม
แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยมีการพูดถึงการจัดสรรรายได้
อืม
ระหว่างส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นที่ชัดเจนนะครับในกฎหมายบอกว่าจะต้องให้ท้องถิ่นประมาณ 35% ของงบประมาณประจำปีนะครับ อันนี้คือกำหนดไว้ ที่ชัดเจนที่สุด จะเห็นได้ว่าจริงๆในการเปลี่ยนแปลงที่มีทิศทางที่สุดก็คือหลังจากปี 2540 นะครับว่า
ค่ะ
คือให้ท้องถิ่นเลือกผู้บริหารเขาเองคือเชื่อว่าประชาชนควรจะเลือกผู้บริหารเขาเองนะครับ
อืม อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสภาหรือฝ่ายบริหารและมีการจัดส่วน แบ่งจัดส่วนหน้าที่ชัดเจนอันนั้นคือสิ่งที่กำหนดไว้ ที่ชัดๆที่สุดนะครับ
และจริงๆสองเรื่องนี้เป็นการกระจายลงไปสู่ท้องถิ่นแท้จริงไหมคะ
ทีนี้พอในทางปฏิบัตินะครับก็คือว่าภารกิจพอเราพูดถึงภารกิจว่าไอ้มีการถ่ายโอนเนี่ย
อืม อืม
ก็บางอันเนี่ยสำเร็จบางอันไม่สำเร็จที่ไม่สำเร็จเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่ากรมเนี่ย เขาจะมีอำนาจตามกฎหมายถูกไหมครับเช่นกรมป่าไม้เขาจะมีอำนาจหมดเลย
ค่ะ อา
กรมชลประทานเขาจะมีอำนาจในการดูในพื้นที่ชลประทานทั้งหมด
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็จะดูเรื่องการแพทย์ทั้งหมดกระทรวงสาธารณสุขก็จะดูเรื่องการศึกษาทั้งหมดทีนี้กฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันไม่เปลี่ยน
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
พอมันไม่เปลี่ยนเนี่ยอำนาจหน้าที่ก็ยังอยู่ที่เดิม
คือมันเขาเรียกอะไรถือกฎหมายคนละฉบับ
ถูกต้องครับแม้ว่าทิศทางที่กำหนดว่าท้องถิ่นควรจะรับภารกิจพวกนี้ไปเนี่ยแต่ว่ากฎหมายทั้งหมดไม่เปลี่ยน
อืม ค่ะ อืม
พอไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถถ่ายโอนได้
อืม
บางที่บางครั้งเนี่ยมีการโอนกลับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างในปี เรื่องการศึกษานี่โอนกลับนะครับเรื่องสาธารณสุขก็โอนกลับแท้จริงในทิศทางก็คือว่าเช่นจะต้องมาดูเลยว่าการศึกษาชั้นประถมชั้นมัธยมเนี่ยควรจะให้ท้องถิ่นไหมใครจะดูกันแบ่งกันอย่างเงี้ยโอนกลับมาเลย
อืม ค่ะ อืม
หรือโรงพยาบาลระดับอำเภอโรงพยาบาลตำบลนะครับควรจะอยู่กับใครอะไรทำนองนี้ครับเหล่านี้ไม่เปลี่ยนพอไม่เปลี่ยนกฎหมายไม่เปลี่ยน
อืมอืม
อย่างอื่นก็ไม่เปลี่ยนนี่อันที่หนึ่งนะเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ปัจจัยที่สองคือเรื่องการจัดสรรงบประมาณ
อืม
ว่าจะให้จนถึง 35% เนี่ย ทำไปทำมาเนี่ยไม่ถึง
อืมค่ะ
นะครับส่วนกลางก็เลยมาใช้วิธีทำงบประมาณเป็น2ประเภทหนึ่งก็มีงบประมาณ3ประเภทนะครับท้องถิ่นหนึ่งคือเก็บเอง นะครับเก็บภาษีเองของท้องถิ่นเอง
เอาเป็นรายได้ของท้องถิ่นเอง
รายได้ท้องถิ่นเองเช่นภาษีโรงเรือน
อา
นะครับภาษี
ป้าย
ป้ายพวกนี้ซึ่งอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าภาษีอย่างอื่นก็เรียกว่าเป็นงบอุดหนุนทั่วไปให้ปีละ
ค่ะ
แล้วก็มีงบแบ่งงบอุดหนุนทั่วไปเป็นงบอุดหนุนเฉพาะกิจ 2อย่างนี้
ค่ะ
เป็นงบหนุนทั่วไปก็คือท้องถิ่นจะสามารถกำหนดเองได้
อืม
ส่วนที่เรียกว่างบเฉพาะกิจเนี่ยก็เป็นภารกิจที่ส่วนกลางให้ท้องถิ่นทำนะครับ
อืม
ซึ่งมันเลยทำให้เหมือนกับว่าท้องถิ่นก็ไม่อิสระพอที่จะทำเพราะการถ่ายโอนอำนาจจึงไม่สำเร็จ
อืม
นะครับถ้าพูดในมุมนี้เรื่องงบประมาณก็ไม่สำเร็จที่น่าห่วงมากกว่านั้นคือการกำกับ
ค่ะ
เนื่องจากการกำกับของส่วนกลางเนี่ยใช้วิธีการกำกับ3เรื่องนะครับหนึ่งก็คือออกระเบียบหมดเลย
อืม
หมายความว่าท้องถิ่นจะทำอะไรต้องออกระเบียบ สิ่งที่คุณปรามาสอาจจะแปลกใจนะครับแม้แต่นายกอบจ.จะออกจากพื้นที่ต้องขออนุญาต
อืม
แปลกไหมครับ
อืมขนาดนั้น
นายกเทศบาลใช่ครับจะออกจากพื้นที่นะครับต้องขออนุญาตนะครับ
อาๆ
ขออนุญาตผู้ว่า
เพราะอะไรคะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
หรือว่าถ้าออกนอกพื้นที่คือต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไม่ทราบนะแต่ว่าอย่างนี้ครับคือเป็นตัวอย่างการกำกับโดยการออกระเบียบจะจ่ายงบประมาณแต่ละเม็ดแต่ละอย่างจะแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านการออกระเบียบ
อืม
หรือการอนุมัติงบประมาณก็ต้องออกระเบียบและที่หนักกว่านั้นก็คือว่า นายอำเภอหรือผู้ว่าการจังหวัดสามารถปลดผู้บริหารท้องถิ่นได้ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการกำกับโดยส่วนกลางเนี่ยสำคัญถึงที่สุดก็คือยังกำกับอย่างเข้มแข็งมาก
ค่ะ อืม
หรือพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดก็คือหมายความว่ามันคือการยังอำนาจยังอยู่ที่ส่วนกลางจริงๆเพียงแต่ว่าท้องถิ่นเลือกผู้แทนเขาเองขึ้นมาเท่านั้นแต่การใช้อำนาจการกำหนดแผนการกำหนดงบประมาณทั้งหลาย
คือมันยังครอบอยู่ อ๋อ อา
ยังอยู่ที่ส่วนกลาง ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือข้ออ่อนแม้ว่าทิศทางที่พยายามจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็พยายามเดินแต่ว่าสิ่งที่สังเกตจาก15ปีเอานับจากปี40เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปในต่างจังหวัดปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นถนน นะครับไฟฟ้า ประปาเรื่องพวกนี้ถ้าดูกันจริงๆอย่างเป็นธรรมที่สุดกับท้องถิ่นเนี่ย ส่วนนี้ตอบสนองประชาชนได้ค่อนข้างทั่วถึงผมมองงั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีพื้นที่ไหนอีกแล้วที่ไม่มีเวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะเห็นว่าถนนอบตใช่ไหมครับเราจะเห็นมีถนนเป็นถนนอบตหมายความว่าจริงๆอบตดูแล
เป็นยังไง อา
คือโครงสร้างพื้นฐานเราทำได้หมดหมายถึงว่าในข้อจำกัดที่มีอยู่เนี่ย พวกท้องถิ่นพยายามแก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานแต่ว่าพอเรื่องที่สำคัญกว่านั้นเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องทรัพยากรเรื่องอาชีพนี้ยังทำไม่ได้นะครับ
อืมค่ะเพราะว่าถ้าพูดถึงเฉพาะงบประมาณน่ะหลายๆส่วนอย่างที่อาจารย์บอกอย่างแม้แต่ว่าถนนเนี่ยถ้าเราถามทำไมถนนเส้นนี้ยังมีปัญหาอยู่ส่วนใหญ่จะติดเรื่องงบประมาณเนี่ยแหละ
ถูกต้องครับที่จริงตอนที่เราตั้งมีท้องถิ่นแล้วเนี่ย
อา
ถนนในท้องถิ่นเนี่ยจะต้องให้ท้องถิ่นทำหมดเลยนะก็เรียกว่าแต่ปรากฏว่าส่วนกลางเนี่ยไปตั้งกรมทางหลวงชนบทขึ้นมา
อืม อาใช่ค่ะ
ที่จริงต้องการยุบ
อา
หน่วยงานนี้ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็แปลงตัวเองเป็นกรมทางหลวงชนบท เขาก็เลยยังดูทางในชนบทอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆมันเลยมีงบประมาณอยู่2ส่วนนะครับท้องถิ่นทำเองกับทางหลวงชนบททำ
ทางหลวงอาๆค่ะ อืม
ที่มันซ้ำกัน
อืม
แท้จริงเนี่ยภารกิจเนี้ยมันควรจะให้ท้องถิ่นเสียแล้วมันไม่ควรจะเป็นของส่วนกลางทำไมที่ให้ท้องถิ่นเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยจะรู้ดีว่าเส้นไหนควรจะทำก่อนหรือทำหลังถูกไหมครับ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้ากรมอยู่ส่วนกลางเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตั้งงบปีนั้นให้จังหวัดไหน
อื
พื้นที่ไหน
ม
และถ้ายิ่งไปมองถึงการเข้าถึงงบประมาณอีกว่า คุณมีเส้นสายไหมอ่ะคุณรู้จักคนนั้นไหมที่จะมาลงพื้นที่ผมอะไรเงี้ยครับหรือผมบางจังหวัดเช่นสสเขามีชื่อเสียงมีอิทธิพลในการดึงงบประมาณเราก็ทราบบางจังหวัดเนี่ยมีไฟหลายต้นละหลายแสนเงี้ยนะครับไฟฟ้าเนี่ยครับตัวอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยครับมันทำให้เกิดความไม่เป็นธรรม
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนกลางมันไม่มีทางทราบความต้องการและ มันเป็นการจัดงบประมาณหรือแก้ปัญหาให้ประชาชนตามอิทธิพล
อืม
หลายๆอย่างแต่ว่าถ้าให้ท้องถิ่นทำเองเขาทราบ
ค่ะ
ว่าสมมุติว่าตัดงบให้เขาเท่านี้คุณทำไปเลยคุณเลือกทำปีนี้ทำที่นี่ก่อนปีหน้าต้องทำอีกที่หนึ่ง
อ่า อ่า ก็คือให้คุณไปบริหารเอง
ถูกต้องครับ
ในท้องถิ่นในพื้นที่ของคุณเอง
ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้เพราะอันนี้หรือเปล่าคะถึงนำมาซึ่งที่เราจะพยายามเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการกระจายอำนาจกันด้วย
ถูกต้องครับเพราะว่าถึงที่สุดที่ผ่านมาถ้าประเทศไทยตั้งแต่ปี 40 ถึง 50 เนี่ย เราปฏิรูปเรื่องอำนาจอยู่ 3 เรื่องครับ
ค่ะ
เรื่องแรกคือเราปฏิรูปเรื่องการเข้าสู่อำนาจ
อืม
คือเราประสบปัญหาว่าคนที่เข้าสู่อำนาจจะกลั่นกรองอย่างไรจึงจะได้คนที่
อืม
มีความรู้มีความสามารถและมีการซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
คน โหยหาคนสุจริตมากเลยครับนะครับ
<laughs> จะพิสูจน์ยังไง
แต่ว่าระบบเรารู้สึกยังทำไม่ได้
<laughs> ค่ะ
พอเข้าสู่อำนาจเราก็มาตั้งคำถามว่าจะให้เขาใช้อำนาจที่ไม่ฉ้อฉลจะต้องมีการกำกับการใช้อำนาจหลายเช่นที่ผ่านมาเราสร้างหน่วยงาน
อืม
องค์กรอิสระเพื่อควบคุมการใช้อำนาจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็กลับไปกลับมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เรา ไม่ได้พูดที่ผ่านมาคือเรื่องกระจายอำนาจ
อืม
แท้จริงในรัฐธรรมนูญปี 40 มันพูดทั้ง 4 เรื่องทั้ง 3 เรื่องนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
คือเป็นทิศทางของปี 40 เนี่ยแต่ว่าพอเราทำมา 15 ปีเนี่ยปรากฏว่าส่วนที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยคือส่วนที่กระจายอำนาจ แต่ส่วนที่ อีก2ส่วนนี้ก็คือมันลุงตุงนังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าการกระจายอำนาจ
อืมอืม
หรือการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับเป็นมิติหนึ่งของการปฏิรูปประเทศไทยในคราวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งถ้าดูรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่เราทราบกันเนี่ยว่า เรื่องการปกครองท้องถิ่นเป็น1ใน 11 ประเด็น
11ด้าน1ใน 11ด้านที่มีอยู่นะคะ
11 ได้ครับ ที่เห็นว่าเรื่องนี้ถ้าเราจะปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยเราต้องมีเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของสถานีปฏิรูปกฎหมายค่ะเมื่อสักครู่ที่เราทิ้งท้ายกันไว้นะคะเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นณวันนี้เนี่ยต้องเข้าเรียกได้ว่าเข้าโหมดสู่การปฏิรูปกันแล้วเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะกับอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะอาจารย์คะโหมดปฏิรูปเนี่ยเริ่มแล้วยังคะสำหรับการกระจายอำนาจของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
แท้จริงในระยะที่ผ่านมาในองค์กรท้องถิ่นเองหรือคปก.ก็พยายามจะ ผลักดันเรื่องการปฏิรูปไปสู่ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่โหมดการปฏิรูปทีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญไปด้วย ยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
เมื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องการปกครองท้องถิ่นก็ถูกยกเลิกไปด้วยในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นแนวทางที่จะต้องมีการปฏิรูปอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นว่าข้างหน้านะครับเรื่องการปกครองท้องถิ่นมีอยู่ประมาณ10เรื่อง
อืม
นะครับ
อืม
เรื่องแรกก็คือทำยังไงจึงจะให้ท้องถิ่นเนี่ยระดับจังหวัด
ค่ะ
สามารถปกครองทั้งเต็มจังหวัดแบบกรุงเทพมหานครได้
อืม
ที่เรารู้จักกันเลือกตั้งผู้ว่าแท้จริงการรู้จักแค่เลือกตั้งผู้ว่ามันเป็นเปลือกมากนะครับแต่แท้จริงหมายความว่าเราต้องการให้ประชาชนทั้งจังหวัดเนี่ยดูแลตัวเองเลือกผู้บริหารท้องถิ่นของตัวเอง
ค่ะ อา
แล้วก็ไม่มีส่วนภูมิภาคเข้าไปกำกับอีกแล้วคือไม่มีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง
ค่ะ
ไม่มีหน่วยงานในอำเภอที่มาจากการแต่งตั้งอีกต่อไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าต้องปฏิรูประบบนี้ซึ่งจริงๆในเรื่องนี้รัฐธรรมนูญปี
อืม ค่ะ
40 ก็กำหนดไว้นะครับว่าให้จังหวัดไหนที่พร้อมเจตนารมณ์ก็ให้เป็นได้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
50 ก็กำหนดทิศทางนี้ ดังนั้นเนี่ยเราเห็นว่าในนามคปก.เห็นว่าเนี่ยมันควรจะมีการปกครองตัวเองเต็มรูปแบบทั้งจังหวัดอย่างน้อยให้มีการทดลองใช้
อืม
นะครับเช่นจังหวัดไหนที่พร้อมสัก10จังหวัดก็ทำไปก่อนเลย
ค่ะ
เพื่อให้เห็นเพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบนะครับ
ที่ผ่านมานอกจากกรุงเทพแล้วมีที่ไหนที่มีการทดลองแล้วบ้าง
ที่จริงมีความพยายามครับความพยายามเช่นที่ระยองที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่
ค่ะ อา ค่ะ อืม
นะครับที่ขอนแก่นนะครับที่สงขลา
ค่ะ
คือมีความพยายามที่จะทำเรื่องนี้หรือ 3จังหวัดปัตตานีเป็นต้นเนี่ยแต่ว่ายังไม่สามารถสำเร็จได้นะครับ
อืม ค่ะ ติดอะไรคะ
ก็ติดเรื่อง เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
อืม
นะครับที่จริงตอนนั้นเนี่ยคปก.พยายามจะทำกฎหมายกลาง ขึ้นมาเรียกว่าจังหวัดการบริหารจังหวัดปกครองตัวเองเพื่อให้จังหวัดที่มีความพร้อมเนี่ยสามารถปกครองดูแลเองเต็มจังหวัดนี่เรื่องแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองที่เราคุยกันตอนแรกก็คือว่า จะเห็นได้ว่าเรื่องการจัดภาษีหรือการคลังของประเทศเนี่ย
อา
ว่าควรจะแบ่งสัดส่วนที่ให้ชัดเจนระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเพราะอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่ทำให้ท้องถิ่นดูแลตัวเองได้
อืม
เพราะแนวคิดของเราคือหนึ่ง อะไรก็ตามที่เกิดในท้องถิ่นต้องได้ท้องถิ่นเช่น ถ้าบริษัทเนี่ย ไปทำงานอยู่ในพื้นที่อย่างบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาจ่ายภาษีที่ส่วนกลางเพราะเขาจดทะเบียนที่ส่วนกลาง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเขาใช้ประโยชน์ในท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ภาษีไม่ตกกับจังหวัด
อืม อาใช่
อย่างเนี้ยควรจะขึ้นกับจังหวัดนะครับหมายถึงว่ากิจการใดก็ตามที่ทำอยู่ในจังหวัดหรือในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยควรจะได้ท้องถิ่นภาษีนะครับ
ค่ะ อา
หรือแม้แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเกิดภาษีสิ่งแวดล้อมต่อไปก็ต้องเกิดในท้องถิ่น
อืม
นี่อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราเห็นว่ามันมีภาษีอีกประเภทหนึ่งที่ต้องแบ่งระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น แต่ว่าที่ว่าต้องจัดสัดส่วนให้ชัดเจนกี่เปอร์เซ็นต์ระหว่างส่วนกลางท้องถิ่นเช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ อา อา
ที่เก็บทั้งทั่วประเทศนะครับ
7%เนี่ยนะคะ
เก็บทั้งทั่วประเทศและควรจะแบ่งระหว่างส่วนกลางส่วนท้องถิ่น
อืม
จะ70-30หรืออะไรแล้วแต่60-40ระหว่างส่วนกลางนะครับอันนี้อันที่สองที่เราเห็นว่าต้องมีการกำหนดให้ชัดเจน
ค่ะ
ส่วนที่3ที่ต้องมีการปฏิรูปท้องถิ่นกับส่วนกลางก็คือว่าจะต้องมีการจัดภารกิจ
อืม
ให้ชัดเจนระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเนี่ยว่าส่วนท้องถิ่นกับส่วนกลาง เราเห็นว่าส่วนกลางควรมีหน้าที่4อย่างเท่านั้นนะครับ
อืม
เรื่องการทหารเรื่องการต่างประเทศเรื่องการเงินนะครับ
ค่ะ
เรื่องการยุติธรรม
อืม
นอกนั้นก็เป็นเรื่องท้องถิ่นทั้งหมดเลย
ที่ควรจะดูแลเอง
ใช่ครับแล้วก็ มีคนประเมินมีอาจารย์วิจัยนะครับว่าถ้าเราให้งบประมาณท้องถิ่นประมาณ 9,000 ล้าน
อืม
ต่อจังหวัด
ค่ะ
ทุกจังหวัดดูแลตัวเองได้หมดเลย
อืม
หมายความว่าดูแลเรื่องทุกอย่างได้หมดเลยนะอันนี้แค่นี่เป็นการประมาณการ
อืม
หมายถึงว่าจินตนาการทำรูปแบบขึ้นมาให้เห็นว่าถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ เมื่อแบ่งภารกิจชัดๆสิ่งที่สำคัญที่เราเห็นว่าการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นหรือการปกครองท้องถิ่นที่เราเห็นว่าจะมีหลักประกันในการตรวจสอบที่ผ่านมาองค์กรท้องถิ่นถูกตั้งคำถามเรื่องว่าโปร่งใสไหมนะครับธรรมาภิบาลจริงไหม
อา
เราเห็นว่าการกระจายอำนาจเนี่ยที่สำคัญคือการทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย ได้ใช้อำนาจด้วยซึ่งอันนี้เราเสนอให้มีสภาพลเมือง
อืมๆ ค่ะ
ซึ่งสภาพลเมืองเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางตรวจสอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือทำงานร่วมกันนะครับหรือตรวจสอบองค์กรท้องถิ่น ถามว่าสภาพลเมืองมาจากไหนสภาพลเมืองแท้จริงก็คือว่าถ้าเราดูปัจจุบันเนี่ยประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับพยายามจะดิ้นรนต่อสู้แก้ปัญหาเขาเองในกลุ่มต่างๆกลุ่มเหล่านี้ในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
และตรงนี้จะเป็นสภาพลเมืองที่ทำงานคู่ หรือทำงานร่วมกับองค์กรท้องถิ่นนะครับเพื่อ
จะเปรียบได้กับสภาประชาชนไหมคะ
จะชื่อไม่สำคัญนะครับแต่จริงๆที่ใช้สภาพลเมืองเนี่ยมันมีนัยยะว่า
อา
คือเราใช้ว่าความเป็นพลเมืองนี่เป็นความตื่นรู้
อ๋อ
คือความรู้สึกรับผิดชอบต่อบ้านเมืองคือศัพท์นี้มันกับคนประชาชนกับพลเมืองนี่มันอาจต่างกันนิดนึง
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าในศัพท์ทางวิชาการแล้วเขามองว่าพลเมืองคือคนที่ตื่นรู้คนที่ตื่นรู้คือคนที่รวมตัวกัน
อืม
พยายามจะแก้ปัญหาตัวเองถ้าแก้ไม่ได้ก็ไปเรียกร้องต่อหน่วยงานรัฐอยากมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายซึ่งเราเห็นนะครับ
อืมๆ ค่ะ
อยู่มากมายตอนนี้ไม่ว่าองค์กรจัดการเรื่องน้ำเรื่องที่ดินเรื่องป่าองค์กร เรื่ององค์กรผู้หญิงองค์กรเด็กทั้งหลายทั้งปวง
อืมๆ ที่มีความเคลื่อนไหวออกมาทุกวันนี้
ถูกต้องครับอันนี้ที่จะกลายเป็นสภาพลเมืองในแต่ละจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งจะออกแบบไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่ว่าจังหวัดนั้นมีกลุ่มไหนบ้าง
อา
ให้เขาเข้ามาร่วม
ค่ะ
และเราเห็นว่าสภาพลเมืองจะเป็นคน พูดอย่างเป็นภาษาวิชาการคือเขาจะมีส่วนร่วมในการเมืองนี่เป็นการพัฒนาการเมืองที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ
อืม
และเรื่องหนึ่งที่เราเสนอว่าต่อไปนี้การกิจการท้องถิ่นนะครับ ถ้าเรื่องสำคัญจริงๆให้ลงประชามติกัน
อืมทุกเรื่อง
เรื่องที่สำคัญที่มีผลกระทบทั้งจังหวัดสมมติกทมนะครับ
อืม อาๆค่ะ
จะขุด สมมุติจะขุดแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ถามว่าควรจะลงประชามติกันไหม
อ่า
ว่าควรจะขุดไม่ขุดอย่างนี้ครับเพราะมันมีผลกระทบกับคนทั้งหมด แต่ละจังหวัดควรเป็นเช่นนี้นะครับ การใช้ประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยมันทำให้คนฝึกฝนและทำให้คนรับผิดชอบกับบ้านเมือง
อืม ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าบ้านเมืองมันเป็นของเราไม่ใช่ของคนอื่น
ค่ะ
นะครับและผมคิดว่าวัฒนธรรมการใช้ประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยมันจะเป็นการรากฐานของการสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยในสังคมไทย โดยสรุปในความเห็นผมอย่างนี้ครับว่าการปกครองส่วนถิ่นหรือกระจายอำนาจเนี่ย เป็นการพัฒนาประชาธิปไตยที่สำคัญ ที่ก้าวใหญ่ก้าวหนึ่งในครั้งนี้เป็นการท้าทายเรามากนะครับว่าการปฏิรูปครั้งนี้
อือฮึ
เราสามารถจะทำเรื่องนี้นอกจากเรื่องการตรวจสอบอำนาจการเข้าสู่อำนาจแล้วนี่ว่าเราทำยังไงให้เป็นการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าเรื่องไหนควรจะทำก่อนทำหลังคะ
แท้จริงทำคู่กันนะครับ
อ่า
แต่ว่าทำไมที่ให้น้ำหนักถ้าพูดถึงคปก.เราเห็นว่าน้ำหนักที่สำคัญคือการกระจายอำนาจหรือการปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นมันเหมือนกับการจัดความสัมพันธ์อำนาจใหม่ครับ
ค่ะ
คือถ้าส่วนกลางลดเช่นกรมกระทรวงเนี่ยบทบาทลดลงงบประมาณลดลงเนี่ย การแย่งชิงอำนาจในส่วนกลางจะลดลงด้วย นะครับ เพราะว่ามันไม่ควรจะมาแย่งชิงอำนาจที่ส่วนกลางแต่ว่าหมายความว่าและที่สำคัญอำนาจมันไปถึงประชาชนได้จริงผมเข้าใจว่าถ้าอยู่ระดับจังหวัดเนี่ยผมนึกถึงอย่างนี้ครับว่าประชาชนอย่างตอนนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเรียกจิกหัวใช้ได้นะครับ
อื
แต่ว่าถ้าเขามาจากการแต่งตั้งมาแล้วไม่มีทางครับเพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบครับ
ม อ่าอ่า
หลักก็คือว่า คนที่มาจากการเลือกตั้งต้องอย่างน้อยต้องรับผิดชอบกับประชาชนไม่มากก็น้อยไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรก็ตามนะครับ
อืม ต้องยกมือไหว้ประชาชนแหละ
ต้องยกมือไหว้แล้วก็ต้องทำงานเพื่อเขาเพราะถ้าคุณไม่ทำนะตอนหลังมันพิสูจน์เยอะนะครับว่า
ค่ะ อ่าอ่า
ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยถ้าคุณไม่ทำเมื่อไหร่คุณหลุดนะครับ
อืม
หลุดเยอะมากเลยมีคนบอกผมจากสถิตินะครับ
ค่ะ
สมัยเดียวเจ๊งเลย
อ๋อไม่มีคนเลือกแล้ว
ไม่เลิกอีกแล้วถ้าคุณไม่มีทางไปเดินหาเขานะซึ่งมันต่างคือหมายถึงว่าประชาชนก็ตื่นตัวมากขึ้นว่า มันทำให้เขาเห็นว่าผู้นำแบบไหนนะครับแน่นอนเราอาจจะมีผู้นำที่
อ่า
ใช้อำนาจไม่ถูกต้องมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าให้ประชาชนคือเขาต้องรับผิดชอบกับประชาชนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
อ่าค่ะ
ประชาชนก็ตรวจสอบเขาได้ครับอันนี้คือเป็นหลักการที่พื้นฐานที่สุดและถ้าหลักการนี้มันหนักแน่นในสังคมไทยเนี่ยผมคิดว่าถ้าท้องถิ่นมันเข้มแข็งดูแลตัวเองได้หมดเนี่ย
อืม
ประชาธิปไตยมันจะขยายไปและฐานนี้จะเป็นฐานสำคัญที่สร้างประชาธิปไตย ในระดับประเทศได้ครับในอนาคตนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะว่าในส่วนของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือว่าคปก.จะเข้าไปมีส่วนสำหรับการปฏิรูปโครงสร้างองค์กรปกครองท้องถิ่นได้อย่างไรช่วงหน้ามีคำตอบค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับสถานีปฏิรูปกฎหมายนะคะเรายังอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์ผลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะอย่างที่ทิ้งท้ายกันเอาไว้นะคะว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือว่าคปก.เนี่ยเข้าไปมีส่วนกับการปฏิรูปโครงสร้างองค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างไรบ้างอาจารย์ไพโรจน์มีคำตอบนะคะอาจารย์คะคปก.เข้าไปมีส่วนยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ ภารกิจของการปฏิรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามี 11 ด้านที่เขาพูดถึงนะครับ
ค่ะ
คปก.เกี่ยวข้องอยู่ตั้งแต่เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เรื่องทางด้านสังคมก็มีแต่ว่าถ้าเอาเฉพาะเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
อ่า
เนื่องจากคปก.ก่อนหน้านี้ได้ทำกฎหมาย ขึ้นมาเป็นฉบับหนึ่งเรียกว่ากฎหมายการบริหารการปกครองส่วนท้องตนเองของท้องถิ่นระดับจังหวัดนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราอยู่ในห่วงของการทำรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยดังนั้นเนี่ยคปก.ก็วางแนวไว้2อย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าเราจะมีข้อเสนอในเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราจะเสนอก็คือว่าเหมือนกับที่คล้ายๆที่ผมพูดไปตอนช่วงที่ผ่านมานะครับว่าแต่ว่าเราจะทบทวนจากรัฐธรรมนูญปี 40 ปี 50 แล้วข้อเท็จจริงใน 15 ปีที่ผ่านมาประกอบเป็นข้อเสนอในรัฐธรรมนูญใหม่นี่อันที่1นะครับ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยเราก็จะทำร่างเรียกว่ากฎหมายลูกประกบเข้าไปเลยว่า
อืม
ถ้าจะปกครองส่วนท้องถิ่นเต็มพื้นที่ในจังหวัดเนี่ยรูปร่างหน้าตาหลักการกฎหมายควรจะเป็นอย่างไรเพราะว่า อุปสรรคอันหนึ่งที่ผ่านมาก็คือว่าเวลาเราเสนอรัฐธรรมนูญเนี่ย ทิศทางหลักการดีมากแต่ว่าไปสู่การปฏิบัติที่เรามอบหมายให้สภาสมัยหน้าที่มาเนี่ยมาทำกฎหมายเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่จากประสบการณ์ของรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
40 รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ย เราไม่ประสบผลสำเร็จเรื่องนี้เลย
อืมค่ะ
น้อยมากไม่ใช่ไม่นะครับดังนั้นเนี่ยเราเห็นว่าการทำกฎหมายประกบกันเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วถ้าดูรัฐธรรมนูญชั่วคราวด้วยนะครับเขาบอกงี้ครับรัฐธรรมนูญชั่วคราวเมื่อกรรมการสภาปฏิรูปนะครับเสนอร่างรัฐธรรมนูญให้กับคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าต้องทำกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องให้สภาปฏิรูปทำต่อ
อืม
เพื่อเสนอกฎหมายลูกประกบกับรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเราเห็นว่าช่องทางเนี้ยช่องทางของสภาปฏิรูปเนี่ยจะเป็นช่องทางที่คปก.จะนำข้อเสนอที่เราผ่านจากการศึกษาผ่านจากการทำงานมา4 ปีเกือบ 4 ปีนะครับ
ค่ะ
เป็นข้อเสนอเพราะแนวคิดเราก็คืออย่างนี้ครับว่า เราจะทำข้อเสนอทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกประกบนะครับในเรื่องการปกครองท้องถิ่นรวมทั้งด้านอื่นๆด้วย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ส่วนตัวผมรับผิดชอบเรื่องการปฏิรูปฐานทรัพยากรทั้งหมดมันก็จะทำในทำนองเดียวกันนะครับเพราะนั้นคปก.ก็เลยเตรียมอยู่ตั้งแต่เรื่องทำรัฐธรรมนูญตามกฎหมายลูกประกบนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะแล้วความหวังที่เราตั้งเอาไว้
ผมเข้าใจว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างไรก็ตามสภาปฏิรูปที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องมีข้อเสนอ
อือฮะ ค่ะ
รัฐธรรมนูญภายใน 60 วันหลังจากที่ประชุมครั้งแรกซึ่งเข้าใจเขาจะประชุมครั้งแรกวันที่ 21 วันหลังจากนั้นเขาต้อง
อืม
60 วันต้องเสนอร่างรัฐธรรมนูญแล้วเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าเรา เชื่อว่านะครับนี่เป็นความเชื่อว่าทั้งข้อเสนอที่เราเสนอนี่มาจากฐาน
ค่ะ
ความจริง คือข้อเท็จจริงที่เกิด 14 ปี 15 ปี กับปัญหาที่เกิดขึ้นและจะเดินข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ยอมรับได้บ้างถ้าดูจาก ร่างของกระทรวงกลาโหมนะครับที่เสนอไปก็มีเรื่องเหล่านี้อยู่
อืม
ด้วยนะครับเรื่องการที่เขาพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่าอะไรทำนองนี้อยู่นะครับซึ่งก็เป็นทิศทางเดียวกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะมองว่าการปฏิรูปในส่วนของการกระจายอำนาจปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะเกิดได้ อีกนานไหมคะ
ผมเข้าใจมันต้องอาศัยพลังนะครับพลังที่สำคัญคือองค์กรท้องถิ่นเองไม่ว่าเป็นอบจ.เทศบาลอบจ.
อืม อืม อืม
อบต.ที่จะต้องผนึกกำลังกันแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับต้องมีภาคประชาสังคม
ค่ะ อืม
ซึ่งภาคประชาสังคมในอดีตในช่วงที่ผ่านมาในรอบ5ปีที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับได้พยายามผลักดันให้มีกฎหมายประจำจังหวัดเช่นเชียงใหม่เช่นระยองเช่นภูเก็ตเช่นปัตตานี
อา ค่ะ
จังหวัดเหล่านี้พร้อมที่จะเข้าสู่การพัฒนาหรือการปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่นและตอนนี้คปก.เนี่ยร่วมมือกับ สมาคม3สมาคมคือสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสมาคมอบจ.
อืม ค่ะ
สันนิบาตเทศบาลซึ่งเรียกว่าเป็น3สมาคมใหญ่ ที่ร่วมกันที่จะทำเรื่องนี้ในการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสนอ ร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับหมวดว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นและกฎหมายลูกเพราะน่า จะมีส่วนสำคัญนะครับโดยพลังเหล่านี้น่า จะเป็นที่ยอมรับได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ค่ะล่าสุดไปถึงไหนแล้วคะ
ที่จริงในขณะนี้ก็คือ ในครั้งแรกเนี่ยทางคปก.ได้มีการไปฟังความเห็น4เวทีทั่วทุกภาคแล้ว
ค่ะ
มีข้อเสนอแล้วในเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ ตอนนี้สมาคมอบต.เทศบาลและก็อบต.นะครับ
อืม
เขาจะจัด4เวที ทั่วทุกภาคเหมือนกันเพื่อประมวลเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็จะกำหนด
อาค่ะ
ร่วมกันนะครับว่าจะเสนอเรื่องเหล่านี้เข้าสู่สภาปฏิรูปนะครับ
ค่ะในฐานะประชาชนคนหนึ่งเอาใจช่วย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> สำหรับการปฏิรูปทั้ง11ด้านเลยนะคะโดยเฉพาะมีด้านอื่นๆด้วย
ครับ
อันนั้นรวมหลายเรื่องเลย
ใช่ครับ
เขาบอกเบ็ดเตล็ดเลย
ที่จริงด้านอื่นๆก็เรามีเป้าหมายสำคัญอยู่เป็นเรื่องๆนะครับว่าเช่นเรื่องฐานทรัพยากรในนั้นเนี่ยพูดถึงสุขภาพกับสิ่งแวดล้อมแท้จริง
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูเหมือนว่าให้น้ำหนักกับเรื่องทรัพยากรน้อยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในนั้นแหละครับหมายความว่าเพราะว่าทำไมที่ต้องพูดถึงฐานทรัพยากรเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ปัญหาทรัพยากรมีอยู่2เรื่องใหญ่หนึ่งก็คือว่าความไม่เป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากร
อาค่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับ เรียกว่าความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากร
อานั่นแหละ ใช่ค่ะ
เรื่องที่2คือความเสื่อมโทรม
อา
นะครับการจัดการที่ไม่ยั่งยืน
อืม
ทำลายล้างนะครับทรัพยากรอันนี้ก็เป็นปัญหาที่2ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของทรัพยากรเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเรื่องนี้ซึ่งทำไงให้เกิดความเป็นธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรแล้วก็ทำให้
ค่ะ อืม
การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนให้ได้นะครับอันนี้เป็น2เรื่องใหญ่ที่สำคัญนะ
ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปนอกจากเรื่องขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่จะต้องมีการปฏิรูปแล้วอันนี้เป็น1ใน11ด้านเท่านั้นอีก10ด้านนะคะยังมีการพูดถึงและคิดว่าคงต้องพูดกันอีกเยอะเลยทีเดียวถ้าหากว่าจะให้เกิดการปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรมยังไงประชาชนคนไทยเราก็ต้องเอาใจช่วยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตอนนี้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับสถานีปฏิรูปกฎหมายพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะทาง Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายวันนี้ดิฉันและก็รายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ